ลุกได้บ่
เอาหมอนหมอน
หมอนเพื่อนหมอน
หมอนมาเถอะ
ไข่นี่นี่บ่ไปอยู่ใกล้นี่ไข่คือกัน
ไข่ปิดปาก เออไม่ได้เออเออเครื่องมาไฟดันไว้ให้นะ
ผ่าพื้นใหญ่กว่านี่ห่อนสิ
คือสั่น
บ่เรา
ได้บ่
บ่หนาวตุ้มบ้านบ้านฝั่ง
บ้านได้นั่นมาเลย
วันเที่ยวไก่บ่เท่าหรอกวัน
หมออันเครื่องยาดมเขาก็ซื้อมาแล้วมันสิ
มาแล้ว
ซื้อมาแล้วเมื่อคืนหมอก็มาฉีดยา
หมอมาฉีดยา
มื้อหน้าเนี่ย
โทรบอกเราเลยผมบอกแล้วแล้วว่าค่าใส่ใจบ่อนนั่นดอกให้กันเป็นหยังไงให้เสียเราโทรเลย
คือเรา
คือไม่ฉีดยาอร่อยแบบนี้
การมันลด
ถ้าก็อร่อยเดียวนี่นะ
แต่ว่า
มากับใจเราอยู่ ไงเรามาดูแลเลยจริงๆนะเป็นหยังก็คือพ่อให้เราแล้วมา
เป็นอย่างนี้เราโทร
มันมีเรื่องเดียวที่ให้เมียเขาไป
คุยแล้ว
เฮ้ย
คือสิว่าเป็นหยังเนาะขึ้นมาเบิ่งหลายที่
แม่แล้วว่าให้แม่เขาไป
ขึ้นมาสงสัยว่าเป็นหยังเนาะขึ้นมา
เออเขาก็เว้าแล้วก็หมอพูดกับที่คนที่ค่อยโทรคน
แม่นแม่นแม่น
ที่นี่ล่ะได้ละเอียดโดนยาแต่ว่าเป็นหยังสิต้องไปหาหมอ
หมู่บ้านนี่ถามไปหาหมอนี่
ใส่หูบ่นี่
ใส่
ได้ยินไหม
ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่
อย่างนี้
หมู่บ้านบ่เป็นจังซี่ดิ
ว่านั่นแหละ
กินข้าวหลายๆคันบ่กินหลายมันไง
ได้กินข้าว
บ่อยากจะกิน
ว่านนี่สองมือบ่ขี่มือเศร้าอีกได้เติบผู้แม่ล่ะ
ยิ้มเปื่อยๆใส่แพมเพิร์สปลา
ใส่ก็บ่เหี่ยวดอก
เหี่ยวอะไรเหี่ยว
บ่กินไปบ่เหี่ยวไปห้ามคือเก่าแล้วเหี่ยว
เอาไปของน้ำ
เขาบอก
บ่เคยเหี่ยวใส่
ใส่แพมเพิร์สขี่ก็ขี่ออกเลยเหี่ยวก็เหี่ยวออกเลย
บ่เห็นมา
บัวแล้วแล้วกู
หาบอกคนขี่ใส่ผากแล้วย่า
ว่าเขาไปแล้วแก้แบบไรล่ะแม่ใช่ไหมหน้าก็ดึงออกผ่าไปไหนนั่นละ
ยิ้มอยู่บ่เป็นหยังหรอก
บ่เป็นหยัง
คันเราว่านั่นแล้วสีแล้วดีจังซี่แหละคันเราเป็นมากก็
บ้านมาเป็นสีเริ่มวัน
นั่นเลย
ไหนที่บ่ายเด้อย่าเด้อ
หายแล้ว
หนีจากเบิดดิ
บ่เป็นหยังหรอกป้าจะอื่นมากเลย
บ่
มาแต่มือ
ที่แรก
มาโทรหาอยู่
มามือแรกมา มัน
บ่มีรถมา
เป็นนายนาโรคเกี่ยวเขา
อืม
แต่เมื่อคืนนี่กำลังใจดีอยู่ดอก ผู้เฒ่ามานอนตั้งแต่หน้าประตูสุดปี
ก็มีสายหนัก
ปลาม่อนปลาหมอนปลาสม
มีสาย
ปลาใจไม่ใช่เฒ่าสายไม่ใช่เฒ่าสวนมาแต่ว่าบ่นอน
นอนหอดดม
ไม่ใช่ไม่ใช่ถึงไม่ใช่ปิ๊กไม่ใช่กุ้ง
นอนยายไปนี่
ยายน้ำมันนี่แล้ว
นั่นน่ะเขาเลยบอกว่าให้มานอนนี่ให้นอนในเฮียนนะจะเจ้ามาอยากว่านอนนั่นก็นี่ก็เลยให้มานอนนอกนี่คือมานอนนั่นเป็น
ลำว่าปีคนหลายหลาย
ซุมื้อก็บ่เป็นหลาย
คนบักหลายเหมือนเศร้านี่หลายจนแจ้ง มือแรงไปลอยเอ็ด
ไปเบิ่งหมอลำบ่มื้อแลง
แรงไปลอยเอ็ด ไข่ไปหาหมอคือกันแต่ว่าเศร้าแล้ว
ผู้นี้เศร้าผู้นี้เป็น
เป็นสอง
ไปเบิดทุกคนนี่เศร้าที่ไข่ ไปครบรอบ
ตอนที่แรกก็ว่าบ่เป็นหยังแล้ว เขาก็ไปตรวจไข้ตรวจไข้ไข้คือกัน ใส่น้ำเกลือน้ำกันแล้วยาอันเดียวกันนั่นล่ะมัน
บ่ท่านได้ตรวจพ่อเนี่ยทางบ้านอยู่ด้วยกันกินยาแบบเดียวกันไปเลยมันสั่นบอกว่า
อันก็เลยมาเป็นที่หลัง
ผู้นานอันนั้นน่ะบ่เว้าสู่เราฟังนี่จ้ะ
เออ
จ้ะเรานี่บ่เว้าบ่หยังเลย
เขาสั่นมาหากระโดดแล้วไข้ก็เลย
พี่น้องมาก็สะกิดไว้ บ่ต้องเว้าเกี่ยวกับหน้าให้แม่ฟังอย่างนั้นบ่อีแม่แม่บ่เว้าว่าซั่น